สวัสดีครับ วันนี้สั่งต้นไม้มานะครับเพื่อนๆ มาดูกันสภาพจะเป็นยังไงครับ แกะกล่องก็จะ แพ็คกล่องมาถึงก็บูดเบี้ยวแล้วนะ การขนส่งนะเพื่อนๆเนาะ แพ็คมาอย่างดีครับ อ๋อเรียบร้อยดีนะ ช้ำๆหน่อยเอาฉีกเลย ช้ำหน่อยช้ำหน่อยไม่เป็นไรครับ มะขามครับ สั่งกาแฟมาด้วยใช่ไหม กาแฟครับ อันนี้ก็มะพร้าวครับ ต่อหน้าเป็นมะพร้าวรับหลังเป็นตะโกนี่นะครับอยากได้ต้นมะพร้าวมาปลูกแถวบ้านมีต้นตะโกแล้วนะ ก็อยากปลูกต้นมะพร้าวดูนะครับ นี่ครับอ๋อนี่ฮะ มะขามยักษ์นะครับมะพร้าวนะ มะพร้าวนะครับ มะขามยักษ์เขาเขียนแยกไว้แล้วนะเพื่อนๆเนาะ ไอ้อันนี้ กาแฟหรือเปล่าใช่ไหมกาแฟนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ ขอบคุณผู้จัดส่งนะแพ็คมาได้เรียบร้อยดีมากครับ เดี๋ยววันหลังเราปลูกกันนะครับ เพื่อความหลากหลายนะครับของ พืชพันธุ์ของเราเนาะเพื่อนเนาะนะครับ ตอนนี้ก็แกะดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะครับ ใบมะขามร่วงเต็มเลย มัดดินเพื่อนๆดูสิฮะมัดดินข้างบนนี้ไว้ไม่ให้หลุดนะ แล้วก็ เอาเทปแพ็ค ด้านล่างอย่างนี้นะครับ เออ ของเราก็ได้ไอเดียใหม่เหมือนกันนะ นี่ครับ หนึ่งแถว นี่กาแฟ มะพร้าวครับ นี่ฮะ นี่ก็มะขามยักษ์นะ ขานี้นะครับ มีแกะยางเนาะให้เขาระบายอากาศด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้ เราจะขยายใส่ถุงนะครับถุงที่ใหญ่ขึ้น ช้ำเยอะสุดก็น่าจะมะขามเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ต้นมะพร้าวนี่คล้ายๆตะโกนะเพื่อน ลูกก็คล้ายๆตะโกนะครับเพื่อนๆเป็น พืชกินผลได้นะครับรสชาติยังไม่รู้นะ รู้จากข้อมูลว่ามันสามารถกินผลได้นะครับ เปิดให้ระบายอากาศหน่อย เป็นสมุนไพรไทยนะครับที่ทางบ้านเราไม่มีเนาะ เราก็อยากปลูกเพื่อความหลากหลายของพืชพันธุ์นะครับ แล้วก็เอามะพร้าวมาปลูกนะเราก็จะแกะยางออกนะครับเปิดให้เขาระบายอากาศได้ด้วย วิธีมัดนะครับ ดึงหนึ่งเงื่อนเนาะแล้วก็ดึงยางที่ยาวๆมาคล้องถึงตรงนี้เลย มัดง่ายดีครับ แล้วก็อยู่ดีด้วยนะ พอมัดอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็เอาเทปพันเพิ่มเนาะเขียนพันว่าอันนี้พันอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้กาแฟนะ เปิดให้เขาหายใจครับพรุ่งนี้เราจะแยกใส่ถุงใหญ่ เดี๋ยวตอนใส่ถุงใหญ่เรามาดูกันอีกทีนะ นี่นะครับ ก็จะแยกอย่างนี้นะเพื่อนๆเนาะ ให้เขามีอากาศหายใจนะครับ ถ่ายเทอากาศได้ฮะ แล้วก็พรุ่งนี้ เราก็จะแยกถุงนะครับ แยกลงถุงใหญ่ขึ้นเนาะ เพื่อให้เขา มีรากที่หากินได้กว้างขวางขึ้นนะครับ แล้วก็จะเพาะเลี้ยงให้เขาแข็งแรงก่อนที่จะลงดินนะเพื่อนๆเนาะ สวนเรามีระบบน้ำแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ถ้าปลูกช่วงนี้ได้ก็ดีเนาะ มันเป็นหน้าฝนนะครับแต่ดีในที่นี้ก็ต้องสู้กับหญ้าด้วยนะ เราให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรงก่อนดีกว่าครับ นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราทำต่อไปให้เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ยังไงลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ